สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามและก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊ก ป๋อง channel ครับผม อ่าคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ดอกกล้วยไม้สกุลช้างครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือช้างการ์ตูนครับท่านผู้ชมอันนี้คือช้างการ์ตูนนะครับ เอ่อ เครื่องปลูก ถ้า เพื่อนๆจะใช้เครื่องปลูกก็ได้หรือว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ดอกไม้สกุลช้างเนี่ยเขาเป็นรากอากาศนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องปลูกก็ได้หรือจะใช้ก็ได้อย่างผมก็เป็นถ่านอย่างเดียวครับถ่านมันก็จะดีสรรพคุณดีอย่างก็คือ เขาจะช่วยเรื่องเชื้อราครับผม ส่วนมะพร้าวสับไม่ต้องนะครับ ส่วนการรดน้ำก็เหมือนคลิปทั่วๆไปที่ผมลงนะครับรดน้ำก็ก่อนเจ็ดโมง ถ้าถ้าไม่มีเวลาก็ ห้ามเกินเก้าโมงครับผม สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายสองไม่ต้องรดนะครับถ้ารดน้ำช่วงนู้นน้ำก็จะมาขังตรง ตรงใบเนี่ยครับเนี่ยตรงใบเนี่ยน้ำก็จะมาขังแล้วก็จะทำให้ ใบมันสุกครับ เพราะถ้าเกิดใบสุกแล้ว มันเกิดความร้อนใบมันก็จะสุก แล้วทีนี้โอกาสที่จะเป็นเชื้อรามันก็สูงนะครับท่านผู้ชมโอกาสที่จะเป็นเชื้อรามันก็สูงแล้วก็ดีไม่ดีใบก็อาจจะเน่าก็ได้นะครับโอ้โหรักษายากมากครับ ส่วนการให้ปุ๋ยก็อาทิตย์ละครั้งครับ ปุ๋ยเกล็ดฮอร์โมนไข่นะครับผสมกับน้ำยาเร่งรากบ้าง ส่วนยากันเชื้อราเนี่ยก็คืออผมจะใช้ยากันเชื้อราเนี่ยฉีดพ่นยากันเชื้อราสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งครับผม แต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็อาทิตย์ละครั้งครับ ดอกกล้วยไม้สกุลช้างนี่จะเริ่มแทงช่อดอกก็ช่วงประมาณเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับ พฤศจิกาธันวา มกรานี่ก็เริ่มบานแล้วครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ช้างนี่หอมมากครับ หอมไกลมากครับ หอมโอระยะ สี่เมตร ห้าเมตรสบายเลยครับ หกเมตรด้วย อ่ะ เพิ่มเป็น สิบเมตรก็ได้ครับ แต่มันหอมจริงนะครับท่านผู้ชม ผม ผมว่าถ้าเกิดว่ามันปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ สำคัญก็คือยากันเชื้อราเนี่ยแหละครับ สำคัญมากครับ จะปลูกกับ กระถางพลาสติกก็ได้ครับ หรือจะเป็นกระถางไม้แบบนี้ก็ดีครับ เพราะรากเขาจะได้เดินครับ นะครับ ก็จะเกาะตามไม้ครับ พอดอกโรย แต่ช่วงนี้ต้องงดน้ำนะครับ อาจจะมีฉีดพ่นบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรารดน้ำโดนดอกมันก็จะโรยเร็วครับ เราก็อาศัยฉีดพ่นบ้างนิดๆหน่อยๆตามรากเขา อ่ะโอเคครับ ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ขอให้เพื่อนๆติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊ก ป๋อง channel ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาดูปุ๊ก ป๋อง channel นะครับ ดูให้เพลิดเพลินตา ไม้ดอกไม้ประดับมันสวยครับ มันเป็นธรรมชาติครับ ยังไงคนเราก็อยู่กับธรรมชาตินะครับ โชคดีมีความสุขนะครับ ร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ที่อยู่ข้างหลังนี่ก็จะเป็นช้าง ช้างพลายครับ ผมลงคลิปไปแล้ว นี่ หอมมากครับท่านผู้ชม สุดๆครับ ความหอม หอมมากๆเลยครับ สวยมาก วันที่ลงคลิปนี้ก็ยังบานไม่เต็มที่ครับ อันนี้ก็เริ่มละ ดีหน่อยต้นเนี้ยสองช่อครับ ปีนี้ ปีหน้าถ้าบำรุงดีๆ เลี้ยงดีๆครับ ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอก็น่าจะ เอากี่ช่อเดียว ถ้าเป็นสองช่อก็ดีครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับ อ่านี่คือช้างพลายครับ ช้างการ์ตูนก็อย่างเงี้ย มันเหมือนเรากับว่ามาระบายสีเลยครับท่านผู้ชม มัวอ่า อ่ามีมี อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามครับ อ่าถามมาว่าไอยเลศปลูกยังไงครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าครับ ไอยเลศนี่เป็นรากอากาศนะครับเครื่องปลูกก็ จะใส่ก็ได้ แต่ถ้าจะใส่เป็นมะพร้าวสับนี่ผมไม่แนะนำอยากให้เป็นถ่านมากกว่า หรือว่าไม่มีเครื่องปลูกก็ได้ครับ อ่านี่ครับคือไอยเลศครับ ไอยเลศนี่จะออกดอกช่วงเดือนเมษายนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ยังไม่แทงช่อครับ นี่ครับ ใช้ใช้เป็นกระถางพลาสติก หรือจะเป็นกระถางไม้ก็ได้ครับเครื่องปลูกก็ไม่มีก็ได้ นี่ของผมก็ไม่มีครับแล้วรากก็จะเดินครับนี่คือไอยเลศนะครับ นะครับไม่ต้องมีนะครับ หรือจะมีก็เป็นฐานก็ได้อะสรุปแล้วจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ครับแต่ถ้ามีก็ขอให้เป็น ถ่านอย่างเดียวครับอย่าไม่ต้องใช้ มะพร้าวสับ ไม่ต้องใช้มะพร้าวสับเอามุมนี้ก็ได้ครับ ส่วนการรดน้ำก็เหมือนช้างเหมือนดอกกล้วยไม้สกุลช้างทั่วไปครับผม ปุ๋ยก็เหมือนเหมือนช้างแหละครับปุ๋ยเกรดปุ๋ยฮอร์โมนไข่ ฉีด เชื้อรากันเชื้อยากันเชื้อราแล้วก็น้ำยาเร่งรากครับ น้ำยาเร่งรากนี่ฉีดฉีดพ่นทุกอาทิตย์นะครับผสมทุกอาทิตย์จะดี ปริในปริมาณที่พอเหมาะนะ โอเค อันนี้คือยาเลศอายาเลศนะครับ โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย